ทั้งหมู่บ้านสะพรึง ความลับในป่าลึกนั้นคืออะไร มาค้นหาคำตอบพร้อมกัน เด็กชายคนหนึ่งชื่อ น้องต้น เล่นซ่อนหาอยู่กับเพื่อนๆในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายที่ร้อนอบอ้าว เสียงหัวเราะและความสนุกสนานดังไปทั่วบริเวณสนามหญ้ากว้างใหญ่ น้องต้นเลือกเป็นผู้ซ่อนและวิ่งไปซ่อนตัวในป่ารกชัฏหลังบ้านเก่า หาหะ ลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้ใบไม้สั่นไหวอย่างน่าขนลุก เสียงนกร้องในระยะไกลเริ่มแผ่วลงอย่างช้า หาหะ น้องต้นหายใจแรงรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาพยายามไม่ขยับตัวเพื่อไม่ให้เสียงของเขารั่วไหลออกไป เวลาเริ่มผ่านไปอย่างช้า หาหะ เพื่อนๆเริ่มตามหาเขาอย่างกระวนกระวาย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางสนาม ตำรวจท้องที่เข้ามาในหมู่บ้าน ไม่นานเสียงไซเรนก็ดังขึ้นเต็มพื้นที่ ตำรวจมาถึงมากกว่า100 นาย ทุกคนต่างแยกย้ายกันค้นหาอย่างละเอียด แต่ไม่ว่าใครจะเข้าไปในป่านั้น น้องต้นกลับไม่มีใครพบเจอ ความมืดในป่าค่อยๆลึกขึ้น ร่างของน้องต้นเหมือนจมหายไปในเงา ไม่มีแม้แต่รอยเท้าหรือเสียงใด หาหะ ยิ่งค้นหายิ่งเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ ความหวังเริ่มเลือนลางในใจทุกคน จนกระทั่งเวลาค่ำลง แสงไฟฉายส่องไปที่บริเวณเดิม และในเงามืดนั้น สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น น้องต้นปรากฏตัวขึ้น แต่สายตาของเขาเย็นชาและว่างเปล่า ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้ม เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นเงียบ หาหะ เหมือนเด็กคนเดิมที่ทุกคนเคยรู้จักได้กลายเป็นคนแปลกหน้า ไม่มีใครกล้าถามเขาว่าไปอยู่ที่ไหนมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความลึกลับที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ความเงียบที่ตามมาไม่ใช่ความเงียบแบบธรรมดา แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามที่ไม่มีคำตอบ หลังจากนั้นคือหนึ่ง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างห้องน้องต้นดังเป็นจังหวะเหมือนใครบางคนเคาะประตูอย่างเบา หาหะ น้องต้นนั่งนิ่งอยู่มุมห้องแสงไฟอ่อนๆสาดส่องใบหน้าซีดเซียว เพื่อนบ้านเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากบ้านหลังนั้น เสียงที่ไม่มีใครฟังออกว่าเป็นคำพูดของใคร แต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกเย็นเยือก วันต่อมาผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวน้องต้น เขาไม่ยอมพูดคุยกับใครเดินไปมาเหมือนคนหลงทางในความคิดของตัวเอง แม้แต่แม่ของน้องต้นเองก็รู้สึกเหมือนลูกชายไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวใจของเธอสั่นไหวทุกครั้งที่มองลูกชาย ในคืนที่หมู่บ้านเงียบสงัด น้องต้นลุกขึ้นเดินออกจากบ้าน เขาเดินเข้าสู่ป่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่หลบซ่อนของเขา แสงจันทร์ส่องลอดผ่านใบไม้เป็นเส้นทางสลัว หาหะ ทุกย่างก้าวเหมือนไม่มีเสียงรองเท้าสัมผัสพื้นดิน จนกระทั่งเขาหยุดอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เหมือนมีบางสิ่งดึงดูดให้เขาอยู่ตรงนั้น ลมหายใจของน้องต้นเริ่มเปลี่ยนเป็นลมหายใจเย็นเฉียบ และในความเงียบสงัดนั้น เสียงหนึ่งก้องกังวานขึ้นจากความมืด เสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนในหมู่บ้านนี้ ทำให้ทุกคนที่ได้ยินต้องขนลุกและหลบสายตาจากความจริงที่เกิดขึ้น เสียงนั้นดังว่ามาเหมือนเสียงลมหายใจของป่าทั้งป่ากำลังหายใจร่วมกับน้องต้น มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์แต่เหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับและเก่าแก่ น้องต้นยืนนิ่งจ้องมองไปที่ความมืดลึกของป่า ร่างกายของเขาเริ่มเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งปกคลุม ดวงตาของเขาส่องประกายแปลกประหลาดราวกับมีบางอย่างแทรกซึมเข้ามา ในขณะนั้นเอง ลมแรงพัดผ่านทำให้กิ่งไม้และใบไม้สั่นสะท้าน เหมือนป่าทั้งป่ากำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหล เสียงหัวใจของน้องต้นเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะทะลุอก แต่เสียงอื่นที่ตามมา กลับเป็นเสียงก้องของผู้คนที่ตามหาน้องต้นมายาวนาน แต่พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในป่าลึกนี้ได้ เหมือนมีกำแพงล่องหนกั้นระหว่างโลกนี้กับอีกโลกหนึ่ง ความหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำ และในวินาทีนั้น น้องต้นก้าวเข้าไปในความมืดลึกอย่างไม่มีทีท่าว่าจะกลับออกมาอีก เสียงที่ทุกคนได้ยินในคืนที่เงียบสงัด คือเสียงของเด็กชายที่หายไปในป่า เสียงที่ไม่มีใครจะลืมหรือลืมได้ และไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนจริง หาหะ เวลาผ่านไปหลายวัน หมู่บ้านยังคงเงียบสงัดเหมือนถูกคำสาป ผู้คนเล่าขานถึงเรื่องราวของน้องต้นด้วยความกลัวและสงสัย บางคนเห็นแสงเล็กๆลอยอยู่ในป่าตอนกลางคืน เหมือนเป็นประกายของเด็กชายที่ยังคงวงเวียนอยู่ในนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ลอยมาในลม ทำให้หัวใจทุกคนสั่นคลอน แม้แต่ตำรวจที่เคยตามหาน้องต้นก็เริ่มเชื่อว่ามีสิ่งลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ ไม่มีใครกล้าก้าวเท้าเข้าไปลึกเกินกว่าที่ควร เพราะความเงียบที่ปกคลุมป่านั้น ไม่ใช่ความเงียบแบบธรรมดา มันเป็นความเงียบที่แฝงด้วยความกลัวและความลึกลับ น้องต้นไม่ได้หายไปเฉย หาหะ แต่เหมือนเขาถูกเรียกไปยังโลกที่ไม่มีใครกลับมา และความจริงที่ไม่มีใครกล้ารับรู้ ยังคงปกคลุมหมู่บ้านนี้ด้วยความมืดและความหวาดหวั่น เรื่องราวของเด็กชายที่เล่นซ่อนหากับเพื่อน แต่ถูกความลึกลับกลืนหายไปในเงามืดของป่า กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจบสิ้นในใจของทุกคน คืนหนึ่งที่ฟ้ามืดครึ้มและมีลมพัดแรง ชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องเรียกชื่อต้น ดังว่ามาไกลจากป่า เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนจนทำให้หัวใจทุกคนสั่น บางคนกล้าพอที่จะเข้าไปตามเสียง แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า กลับเจอเพียงความมืดที่หนาทึบและความเงียบที่ทำให้รู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง ไม่มีใครเห็นร่องรอยของน้องต้นอีกเลย คืนหนึ่งที่สายลมหนาวพัดผ่านป่าอย่างเงียบเชียบ เสียงกระซิบลึกลับลอยมาจากไกลในความมืด เหมือนเสียงเด็กชายต้นกำลังเรียกหาใครสักคน ชาวบ้านบางคนที่ยังไม่ลืมเรื่องราวนั้น นั่งอยู่รอบกองไฟพูดคุยด้วยเสียงเบา พวกเขากล่าวว่า น้องต้นไม่ได้หายไปเฉย หาหะ แต่ถูกเรียกเข้าไปสู่โลกที่ซ่อนอยู่ข้างหลังป่ามืด โลกที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับมาได้ และทุกครั้งที่ใครกล้าเข้าไปในป่านั้น ก็จะได้ยินเสียงเรียกที่ทำให้หัวใจสั่นกลัว เสียงที่เหมือนจะดึงดูดและล่อใจให้เข้าไปเรื่อย หาหะ แต่ไม่เคยมีใครที่กลับออกมาอย่างปลอดภัย หมู่บ้านยังคงอยู่ท่ามกลางความเงียบและความหวาดกลัว เรื่องเล่าของน้องต้นกลายเป็นคำเตือน ว่าในบางมุมของโลกนี้ มีสิ่งลึกลับและความมืดที่มนุษย์ไม่ควรแตะต้อง และบางที เด็กชายที่เล่นซ่อนหานั้น อาจยังคงรอใครสักคนที่กล้าพอจะตอบรับเสียงเรียกนั้นอย่างแท้จริง เวลาผ่านไปหลายปี หมู่บ้านยังคงเก็บความลับนั้นไว้เหมือนสมบัติที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เด็กๆที่เกิดใหม่ถูกเล่าเรื่องของน้องต้นเป็นนิทานก่อนนอน เพื่อเตือนใจไม่ให้เข้าใกล้ป่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ในใจลึกๆของคนบางคน ยังมีความอยากรู้และความหวัง อยากค้นหาคำตอบว่าจริงๆแล้วน้องต้นไปอยู่ที่ไหน ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง เสียงเรียกของน้องต้นดังขึ้นอีกครั้ง ชวนให้หัวใจที่กล้าหาญก้าวเข้าไปในความมืด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวัง และเมื่อใครบางคนตอบรับเสียงนั้น ป่าก็เปิดทางออกให้ เหมือนกับว่าความลับที่ซ่อนเร้นมานานกำลังจะถูกเปิดเผยในที่สุด แต่คำถามที่เหลืออยู่ คือใครจะกล้าพอที่จะก้าวเข้าไปในความมืดนั้นและกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยจริงๆหรือไม่ คืนหนึ่งที่เงียบสงัดและลมหนาวพัดผ่าน ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อแสง ผู้ซึ่งเติบโตมาในหมู่บ้านนี้ เขาไม่เชื่อเรื่องเล่าหรือความกลัว แต่กลับรู้สึกถึงเสียงเรียกที่แผ่วเบาจากป่าเสมอ คืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงนั้น แสงตัดสินใจหยิบไฟฉายและเดินเข้าสู่ป่าลึก ทุกย่างก้าวของเขาถูกปกคลุมด้วยความเงียบที่หนาทึบ เหมือนป่ากำลังจับจ้องเขาอย่างระมัดระวัง เสียงกระซิบแผ่วเบาค่อยๆดังใกล้เข้ามา แสงตามเสียงไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมที่น้องต้นเคยหยุดอยู่ ที่นั่นเขาเห็นแสงสีเงินสลัวสลัวลอยขึ้นมาเป็นรูปเงาเด็กชาย น้องต้นยิ้มบางๆแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเศร้า ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นแผ่วเบาและเยือกเย็น แสงรู้สึกถึงความหนักอึ้งในหัวใจ แต่ก็พร้อมจะค้นหาความจริงให้ได้ แล้วป่าก็เริ่มเปลี่ยนแปลง แสงรู้ตัวว่ากำลังเดินเข้าสู่โลกที่ไม่มีใครเคยกลับมา และความลับของน้องต้นกำลังรอให้ถูกเปิดเผย แสงก้าวลึกเข้าไปในเงามืดของป่า ทุกเสียงรอบตัวค่อยๆเงียบลง เหมือนเวลาถูกชะลอให้อยู่ในจุดที่ไม่เคลื่อนไหว ต้นไม้ใหญ่โอบล้อมเขาไว้ราวกับกำแพงที่ไม่มีวันพังทลาย ลมเย็นพัดผ่านผิวหนังอย่างน่าขนลุก แสงรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่แผ่ซ่านมาจากใจกลางป่า เสียงกระซิบของน้องต้นดังชัดเจนขึ้น ตามฉันมา เขาเดินตามแสงสีเงินที่เคลื่อนตัวอย่างช้า หาหะ จนมาถึงลานเปิดกลางป่า ที่นั่นมีเงาเด็กชายอีกหลายร่างลอยอยู่ในอากาศ ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัว แสงพยายามเข้าไปหาแต่กลับถูกแรงลึกลับดันกลับออกมา เหมือนกับว่าโลกนี้ไม่ต้อนรับผู้มาใหม่ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงสะอื้น พวกเราไม่ได้หายไปไหน เราถูกขังไว้ที่นี่ ติดอยู่ระหว่างโลกของความจริงกับโลกที่มืดมน แสงรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ซึมลึกเข้ามาในกาย และความจริงที่เขาต้องเผชิญไม่ใช่แค่การค้นหาน้องต้น แต่เป็นการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกลืมในความมืดนี้เสียที แสงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ความหวาดกลัวผสมปนเปกับความเห็นใจ เขารู้ว่าการจะช่วยน้องต้นและวิญญาณเหล่านั้นได้ ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความมืดที่ไม่มีใครเคยกล้าสัมผัส แสงก้าวเดินไปยังศูนย์กลางของลานเปิด มือของเขายื่นออกไปสัมผัสกับแสงสีเงินนั้นอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่านทั่วบริเวณ เสียงสะอื้นค่อยๆเงียบลง และแสงสว่างจางๆเริ่มปกคลุมร่างของเด็กชายเหล่านั้น เหมือนความทุกข์ถูกปลดปล่อยออกไปทีละน้อย น้องต้นหันมามองแสงด้วยดวงตาที่อบอุ่นขึ้น ขอบคุณที่มาช่วยเรา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง แสงรู้สึกได้ว่าเขาเพิ่งเริ่มต้นเรื่องราวบางอย่าง เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาและหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาล และในความมืดของป่า แสงกลายเป็นแสงสว่างที่นำทางวิญญาณกลับคืนสู่ความสงบ ความลึกลับและความหวาดกลัว ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความเชื่อและความรักที่ไม่สิ้นสุด เมื่อแสงนำทางวิญญาณเหล่านั้นกลับคืนสู่ความสงบ เสียงสะอื้นและความเงียบมลายหายไปในอากาศ ป่าที่เคยมืดมิดและน่ากลัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นที่แห่งแสงสว่าง น้องต้นและเด็กๆที่ติดอยู่ในโลกเงามืด เริ่มสลายตัวเป็นประกายแสงนุ่มนวล ก่อนจะลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าอย่างอ่อนโยน แสงยืนมองด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสงสารและความหวัง แต่ทันใดนั้น เสียงลมหายใจแผ่วเบาอีกครั้งดังขึ้นในความมืด เหมือนมีบางสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แสงรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น และในใจลึก หาหะ เขาก็รู้ว่าปริศนายังไม่จบสิ้น แสงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงดาวกระพริบวับวาวเหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง ความรู้สึกเย็นเยียบพลืบพลานเข้ามาในหัวใจ เหมือนมีสายใยบางอย่างผูกพันเขาไว้กับป่าลึกนี้ เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาเริ่มกลายเป็นเสียงกระซิบที่แฝงไปด้วยคำเตือน อย่าทิ้งเราไว้คนเดียว แสงรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เขาต้องค้นหาความจริงให้ลึกกว่านี้ และต้องช่วยเหลือวิญญาณที่ยังติดอยู่ให้พ้นจากพันธนาการนี้ แม้จะต้องเผชิญกับความมืดที่ไม่รู้จบ ก้าวต่อไปของแสงจะนำเขาไปพบกับความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ในป่าลึก ความลับที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเขาไปตลอดกาล แสงรวบรวมความกล้าก้าวลึกเข้าไปในป่าที่มืดสนิทกว่าเดิม เสียงใบไม้ร่วงและกิ่งไม้หักดังแว่วในความเงียบสงัด อากาศเย็นเยียบจับใจจนถึงกระดูก แต่เขายังเดินต่อไปโดยไม่ถอยหลัง ลึกเข้าไปในความมืดเขาพบทางเข้าถ้ำที่ซ่อนอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ ถ้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้า แสงหายใจลึกและค่อยๆก้าวเข้าไปในความมืดนั้น ภายในถ้ำมีเสียงกระซิบกระซาบและแสงประหลาดที่ลอยอยู่รอบ หาหะ ร่างเงาที่พร่าเลือนเริ่มปรากฏตัวทีละน้อย น้องต้นและเด็กๆที่หายไป พวกเขาถูกขังอยู่ในโลกที่ซ่อนเร้นนี้ ดวงตาของเด็กๆมองมาที่แสงด้วยความหวังและความเศร้า แสงรู้ว่าเขาต้องช่วยพวกเขาออกมาให้ได้ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดา แต่เป็นความลึกลับและพลังที่เกินกว่าจะคาดคิด แสงยืนนิ่งอยู่ในความมืดของถ้ำ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ ความเงียบรอบตัวกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องโหยหวนที่ก้องกังวานในถ้ำ ร่างเงาของเด็กๆเริ่มเคลื่อนไหวช้า หาหะ ดวงตาพวกเขาเปล่งประกายแปลกประหลาด เหมือนถูกพันธนาการด้วยพลังลึกลับ แสงพยายามเรียกเสียงให้เด็กๆมาฟัง ฉันจะช่วยพวกเธอเอง แต่ทันใดนั้น ความมืดรอบๆถ้ำก็เริ่มสั่นสะเทือน เหมือนมีพลังบางอย่างตื่นขึ้นมา ลมหนาวพัดผ่านแรงขึ้นจนแทบจะทำให้แสงทรุดตัว แสงรู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวที่สุดในชีวิต แต่เขาไม่ยอมถอย เพราะเสียงร้องของเด็กๆคือแรงผลักดันเดียวที่ทำให้เขาก้าวต่อไป แสงรวบรวมพลังใจทั้งหมด ก้าวเดินลึกเข้าไปในความมืด เสียงร้องของเด็กๆดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อย หาหะ ดวงตาแห่งความหวังและความเจ็บปวดสะท้อนในแสงไฟฉายที่เขาถืออยู่ ทันใดนั้น เงามืดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้า ร่างที่ไม่ใช่มนุษย์เต็มไปด้วยความโกรธและความเกรี้ยวกราด เสียงคำรามดังสนั่นไปทั่วถ้ำ แสงรู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับเจ้าของเงามืดนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อช่วยเด็กๆแต่เพื่อความสงบสุขของหมู่บ้านทั้งหมด หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น และแม้ความกลัวจะกดทับหนักหน่วง แสงก็ก้าวขึ้นสู้ด้วยความหวังที่ไม่เคยดับไปในใจ แสงยืนตรงหน้าร่างเงามืดนั้น สายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านจนผมกระจาย เสียงคำรามทวีความดังขึ้น แต่แสงไม่ถอย เขายกไฟฉายขึ้นส่องไปที่ร่างนั้น แสงสว่างทะลุผ่านความมืดเผยให้เห็นใบหน้าที่เจ็บปวดและโดดเดี่ยว ร่างเงานั้นไม่ได้เป็นศัตรูแต่คือวิญญาณที่ถูกขังไว้ เสียงกระซิบเบาลงและเปลี่ยนเป็นคำพูดที่แผ่วเบา ช่วยฉันด้วยปลดปล่อยฉันจากพันธนาการนี้ แสงรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การเผชิญหน้ากับความรุนแรง แต่เป็นการปลดปล่อยด้วยความเข้าใจและความเมตตา เขาก้าวเข้าไปใกล้และยื่นมือออกไป และในวินาทีนั้น แสงสัมผัสได้ถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงทั้งถ้ำ ความมืดค่อยๆจางหายไป และเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อความมืดจางหายไปหมดสิ้น แสงและเด็กๆกลับมายืนอยู่กลางป่าที่เต็มไปด้วยแสงสว่างอ่อนโยน ต้นไม้กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านอย่างนุ่มนวล น้องต้นและเพื่อนๆยิ้มอย่างอิสระและเปล่งประกายแห่งความสุข ชาวบ้านที่รอดูอยู่ไกลๆต่างพากันส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ แสงรู้สึกถึงความสงบและความรักที่เติมเต็มใจของเขา เรื่องราวของเด็กชายที่เคยเล่นซ่อนหาในป่า จบลงด้วยความหวังและความเชื่อมโยงที่ไม่มีวันสูญสลาย และหมู่บ้านนั้นก็กลายเป็นสถานที่แห่งความสงบ ที่ไม่มีใครต้องกลัวความมืดอีกต่อไป เพราะแสงแห่งความกล้าและความรัก ได้เปลี่ยนแปลงมืดให้กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับทุกคน